ครับ สวัสดีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พบกับเขยอุดรคนชัยภูมิอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาพบกันในวันที่ สี่ ธันวาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ข้าวใหม่ปลามันกันแล้วนะครับ <laughs> ใกล้จะปีใหม่ก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องก็ประสบแต่ความสำเร็จ มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตแปลงมันที่ เขยอุดรได้มาไอ ฉีดฮอร์โมนไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ตอนที่มาฉีดฮอร์โมนครั้งนั้นก็พ่อแม่พี่น้องก็จำได้นะครับ มันก็ ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ใบไม่หนาไม่เยอะขนาดนี้นะครับ มันเกิดบ้างไม่เกิดบ้างเห็นไหมครับ แต่มามาวันนี้ฝนตกนะครับ พอหลังจากฉีดฮอร์โมนไปแล้วหนึ่งครั้ง ก็มันก็ดู อาการมันก็งามขึ้นนะครับ แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่งามตามมาด้วยก็คือ <laughs> หญ้าครับ เป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนั้นที่ที่ผมมาฉีดฮอร์โมนเนี่ยแทบไม่มีหญ้าเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ที่เคยดูที่ผมมาฉีดฮอร์โมนตอนนั้นที่ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับ ผมมาฉีดตอนนั้นน่ะ มัน ก็ไม่ได้งามขนาดนี้นะ และหญ้าหญ้าก็ไม่มีด้วย ก็มีเล็กๆน้อยๆที่ผมได้พูดไปว่าเออ พอตอนที่ผมจะมากำจัดหญ้าเนี่ย ผมจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูอีกครั้งว่าผมจะทำยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็พอดีก็ได้โอกาสเลย ฝนตกลงมาด้วยครับ ฝนตกลงมาหญ้าก็งามขึ้นสิครับ พอแดดออก พอหลังจากฝนตกตกแรงเลยนะครับ น้ำนี่ไหล ทางเลยนะ ก็ก็แรงพอสมควรเลยครับ ก็น้ำขังตามไร่ตามนามีเยอะเลยนะครับ หญ้าก็ถือโอกาสพอดีฝนตกหญ้าก็ขึ้นเลยทีนี้ พอเจอแดดสองสามวันพอหลังจากฝนตกเสร็จนะครับ หญ้างอกขึ้นเลย แตกเม็ดแตกอะไรขึ้นมาเต็มเลยทีนี้ ก็เลยมาถ่ายให้ดูก่อนเนี่ยครับ ก็ถ้าจะเอาจอบเอาเสียมมา สับมาได้หญ้าในคงไม่ไหวนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ผมก็ทำมาหลายทีหลายปีแล้วนะครับ ไอ้ไอ้ที่ว่าจอบเสียมนี่ ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าพื้นดินชุ่มๆขนาดนี้น่ะ ถ้าเราใช้จอบใช้เสียมมาดาเนี่ยดายหญ้าเนี่ย มาสับมาสับเนี่ย ขึ้นนะครับหญ้าที่ส่วนที่มันอยู่ข้างในที่โดนจอบเราเนี่ยพอเราเปิดปากดินขึ้นใช่ไหมปากแผลขึ้นเม็ดหญ้าที่ยังไม่ได้งอกนะ พอเขาโผล่พ้นขึ้นมานี่เจอนั่นน่ะ งอกใหม่นะครับ วันนี้ก็เลยมาใช้สารเคมีนะครับสำหรับท่านเกษตรกรมือใหม่นะครับ อันนี้ที่ผมใช้นะครับไกลโฟเซตสี่สิบแปดเป็นยาดูดซึมนะครับ พร้อมบวกกันกับไอ้จัดหนักครับน้ำยาสิ้นซากนะตัวช่วยดูดนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นผง อีกอีกตัวหนึ่งนะไกลโฟเซตสี่สิบแปดเป็นยาดูดซึมนะครับ บางท่านก็ถามว่าเอ้า ทำไมเอายาดูดซึมมาฉีดในไร่มันแล้วมันไม่ตายเหรอ ผมรับประกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่โดน จังๆไม่จี้ใส่ยอดมันจริงๆไม่ตายหรอกครับ เนี่ยวิธีผสมยานะครับไกลโฟเซตสี่สิบแปดยาดูดซึมนะครับ ก็ใส่น้ำยี่สิบลิตรก็ใส่ประมาณนี้ครับตัวยานะครับ อันนี้ก็เป็นขวดโค้กขวดน้ำดื่มขวดละห้าบาทนั่นเลยครับ เรามาตัดมาทำมันก็จะใหญ่กว่าไอ้ปลากระป๋องเล็กน้อยนึงนะครับปลากระป๋องไอ้กระป๋องปลากระป๋องอ่ะไอ้ตัวนี้จะใหญ่กว่า เนี่ยเราใช้ครึ่งหนึ่งตัดครึ่งขวดนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือจัดหนักครับเป็นยาผง ตัวช่วยจับน้ำยาตัวนี้ช่วยให้ ดูดลงรากมันไอ้รากหญ้านะครับนี่นี่ไอ้ตัวเนี้ยจัดหนักเป็นผงเนี่ยครับ ใส่ประมาณสองสามช้อนสามสี่ช้อนนะครับ แล้วแต่พี่น้องพี่น้องนะครับ นี่ครับมันจะช่วย ทำให้หญ้าตายเรียบเลยครับตายดีถ้าเราฉีดเฉพาะตัวไอ้ยาเนี่ยไกลโฟเซตเนี่ย ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เนี่ยต้องต้องใช้ตัวนั้นก็คือว่าสิ้นซากตายไม่เหลือเลยแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะครับไอ้ตัวเนี้ย ทำให้ดินไม่แน่นดินนี่มันเราก็ขยายรากได้ดีพอหญ้าตายหมดนี่มันงามเลยนะครับดินก็ร่วนด้วยดินไม่ แข็งไม่แน่นด้วยนะถ้าใช้ยาตัวนี้เดี๋ยวถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยเราก็จะผสมไปอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือไอ้ น้ำยาจับใบนะครับไวท์ออยล์นั่นเองนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีฝนเราก็ไม่ต้องใส่ครับ ถ้าถ้าหน้าฝนน่ะเราจะใช้น้ำยาจับใบด้วยอีกตัวหนึ่งเป็นสามตัวนะครับเพราะว่าเวลาเราฉีดไปแล้วฝนตกลงมา ก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าใช้น้ำยาจับใบด้วยนี่ ก็คือว่า แหลมเลยนะครับ ไม่มีปัญหาคือว่าหญ้าถ้าฉีดประมาณหนึ่งชั่วโมงฝนตกลงมา ก็ได้ผลเหมือนเดิมครับแต่ถ้าเราไม่ใส่น้ำยาจับใบนะ ฉีดปุ๊บฝนตกก็ล้างออกหมดเลยนะ ไม่ได้ผลนะครับ ตัวตายตัวไม่ตายแต่ว่าหน้านี้ไม่ต้องกลัวครับหน้านี้ครับ ว่าไม่มีฝนอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่น้ำยาจับใบครับใช้ไกลโฟเซตสี่สิบแปด กับน้ำยาไอ ตัวผงนั้นตัวจัดหนักนะครับ ก็ตายสิ้นซากนะครับหญ้านะครับ นี่ครับ แล้วก็มาฉีดเลยครับ บางท่านถามเอ้ามันเล็กๆขนาดนี้เอ้า มันฉีดได้เหรอแล้วไม่โดนมันเหรอครับ เราพยายามช่วงเราฉีดเนี่ยช่วงมาฉีดฉีดแต่ช่วงเช้าๆเลยนะครับก็เหมือนฉีดไอ้ฮอร์โมนนั่นแหละครับฮอร์โมนมันสำปะหลังนั่นแหละ เพราะว่าช่วงเช้าๆมันจะไม่มีลมใช่ไหมครับ ถ้าสายมาลมมันจะแรงห้ามฉีดเลยครับพ่อแม่พี่น้องถ้าจะฉีดต้องฉีดช่วงเช้าอย่างนี้นะครับเพราะลมไม่มี แล้วก็เดินไปนะครับหัวหัวที่เราใช้ฉีดก็ใช้หัวที่มันออกเฉพาะจุดนะครับเป็นจุดเป็นจุด ไม่ใช่หัวกระจายเหมือนในหัวฉีดฮอร์โมนนะครับ นี่ครับเราก็เดินไปมีหญ้าตรงไหนเราก็จี้ใส่เลยนะครับ ถังก็เป็นถังแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ เราไอ้เปิดไอ้วอลลุ่มมันเบาๆครับอย่าเปิดแรง แล้วเวลามีหญ้าเราก็บีบใช่ไหมบีบกำกำกำบีบกำบีบให้น้ำยามันออกตรงไหนที่ไม่มีเราก็เดินไปเลยครับ ไอ้ครั้งนี้มันมันมันไม่มันไม่แล้วเสร็จเลยนะครับมันต้องมีมาซ้ำอีกทีนึงเพราะว่าทำไมต้องมาซ้ำ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหญ้ามันยังงอกมาไม่เยอะไงครับเพราะไอ้ตัวที่ยังไม่เริ่มงอกก็ยังมี แต่ตอนนี้เราคือฉีดตัวที่มันงอก ก่อนเนี่ย ใต้ต้นมันรอบต้นมันเราก็ฉีดได้หมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะโดนมันหรอกครับเพราะว่า มันถึงมันโดนลำต้นมันก็ไม่เป็นไรครับ อย่าให้มันโดนยอดก็พอแล้วครับ นี่ผมก็ลองผิดลองถูกมาหลายปีแล้วครับแต่ก่อนนะผมใช้จอบใช้เสียมทำไม่ไหวครับพอทำตรงนี้ กว่าจะไปถึงอีกตรงนึงตรงนู้น ตรงนี้ขึ้นมาใหม่อีกแล้วไม่ไหวครับกลับไปกลับมาเนี่ยทำสองคนไม่ไหวก็เลยต้องใช้สูตรนี้ ผมใช้สูตรนี้มาก็หลายปีแล้วครับหลายสิบปีแล้ว นี่แปลงมันผมนี่ไม่ไม่มีหญ้าเลยนะครับนี่พอมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นหญ้าใบแคบใบกว้างนี่ตายหมดนะครับใช้ไกลโฟเซตสี่สิบแปดนี่ เขากำจัดได้ทั้งหญ้าใบแคบใบกว้างพร้อมกันไปเลยครับ นี่ตายนี่อย่างเช่นพวก หญ้าแพทย์หญ้าอะไรเนี่ยเป็นใบเล็กๆนั่นแหละ หญ้าเครือเนี่ยเป็นเครือเป็นอะไรเนี่ยตายดีเลยครับแห้ง เปื่อยเน่าไปเลยนะครับไม่เกิน สองสามวันมันจะเริ่มเหลืองลงเหลืองลงนะแต่มันมันไม่เหลืองเลยเหมือนยาไอ้เผาไหม้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ต้องต้องรู้ในจุดนี้ไว้ก่อนนะครับมัน มันไม่ได้ตายเลยนะเพราะว่ามันเป็นยาดูดซึมมันจะค่อยๆเหลืองลงเหลืองลงสองสามวันมันถึงจะเหลืองลงนะครับ แต่ต้องฉีดช่วงเช้าๆต้องมีความชื้นเพราะว่าให้มัน เวลาเราฉีดยาไปให้มันจับไปได้ดีๆครับยาก็จะดูดซึมลงไปในรากหญ้าได้ดีครับ ใช้สูตรนี้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไป ดายหญ้าทั้งวันนะครับนี่ ฉีดแค่ เช้าหนึ่งเช้าละถังสองถังนี่ก็เสร็จแล้วครับ มันไร่หนึ่งนี่ไม่นานหรอกครับ ฉีดวันละถังสองถังช่วงเช้าๆก็พอแล้วครับ แต่สายมาก็ไปทำ อย่างอื่นได้ครับไม่ต้องเสียเวลามาเสีย ไอเอาใช้เสียมใช้จอบ ทั้งวันครับ แล้วใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขยอุดรคนชัยภูมิด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตผลงานของเราครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ให้พี่น้องคอยติดตาม รับชมอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนี่รวยรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนให้เป็นเศรษฐีเงินล้านกันทุกคนเลยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามก็ขอให้รวยรวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เขยอุดรขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ